ต้นน้ำค่ะ หรือว่า กลุ่มคนที่เคยเป็นคอมมิวนิสต์แล้วอย่างกลุ่มพัฒนาชาติไทยได้อยู่บนยอด A1A 1A 1B ที่เป็นป่าต้นน้ำเลย พระราชประสงค์ท่านคือ ต้องการให้ ประชาชนมีที่ทำกิน แล้วไม่แน่ใจว่าท่านต้องการให้ถึงมีโฉนดด้วยหรือไม่ค่ะ หนูทำเรื่องตัวแทนอำพรางเรื่องคุ้มครอง
ตอบ ครับมีโฉนดหรือไม่มีโฉนด ไม่เคยรับสั่ง ไม่เคยรับสั่งถึงอย่างนั้นเพราะมันเป็นเรื่องกฎหมาย
อืม
อืม
ถ้าพระองค์ท่านระวังองค์นะ ถ้าไปเอ่ยถึงขนาดนี้แล้วมันอาจจะส่งอิทธิพลให้ไป ทำฝืนกฎหมายก็ได้บางแห่งออกไม่ได้ก็ต้องไม่ออก แต่พระองค์ท่านเน้นเรื่องภาคปฏิบัติมากกว่า อย่างสทกเนี่ยสิทธิทำกินเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันจะมีโฉนดไม่มีโฉนดสิทธิทำกินคุณก็ไปแล้วถ้าบอกให้ตกทอดมรดกด้วย แต่ไม่ใช่ว่าราคาแพงขายไปแล้วก็ไปลุกป่าต่อไปอะไรต่อเนี่ยเพราะฉะนั้นประเด็นเอกสารนั้น ไม่เคยรับสั่ง
อืม
วันหนึ่งผมจำได้ที่ห้วยทราย บอกสุเมธเมื่อไหร่เราจะมีป่าไม้ชาวบ้านสักที
ป่าชุมชน
นัยยะของพระองค์ท่านคืออะไรเรามีป่าไม้จังหวัดแล้ว ไม่มีป่าไม้อำเภอแล้วเมื่อไหร่จะมีป่าไม้ชาวบ้านสักที หมายความระบบราชการมีแล้วระบบแต่มันไม่ work ตราบใดที่เจ้าของจริงๆเนี่ยคือชาวบ้านเขาไม่ลุกขึ้นมาเป็นป่าไม้ด้วยตัวเองนั้น ป่วยการ
อืม
เพราะว่าชาวบ้าน ข้าราชการใครจะมานั่งเฝ้าป่าเฝ้าต้นไม้24 ชั่วโมงมีเหรอ มีไหม เวลาราชการเขามานั่งออฟฟิศเขาไม่ได้มานั่งเฝ้าป่า แต่ชาวบ้านนั้นเขาเฝ้าป่าตรงนั้น24 ชั่วโมง เป็นสมบัติของเขา เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นประโยชน์ต่อเขานั้นเขาย่อมรักเขายิ่งปกป้อง ตัวอย่างความสำเร็จมีไหมไปดูห้วยปลาหลดที่จังหวัดตากสิ ไปดูอุทยานเขาศกที่สุราษฎร์ธานีสิ ผมคุยเลยว่ามันส่วนหนึ่งเป็นผลงานของผมนะแล้วตอนหลังมีกฎหมายอนุญาตให้คนอยู่ อนุญาตให้เราปลูกต้นไม้แต่เดิมนั้นเราปลูกต้นไม้เราตัดไม่ได้ ต้องไปขออนุญาต ในบ้านเรานะ มันสะท้อนความเป็นจริงไหม
อืม
นี่อะไร ที่ห้วยประหลด มูสดำ ถางป่าหมด slash and burn ปลูกข้าวดินจืดมูฟไป ถางอีก ปลูกข้าว ดินจืดเลื่อนไปอีก โดยใช้หลักวิชาการประเพณี ครบ10 ปีกลับมาที่เดิม พอ10 ปีดินมันฟื้น พอท่านรับสั่งทำไม่ได้แล้ว ที่มันน้อยคนมันเยอะ สมัยก่อนนี้ทำได้10 ปีหมุนไป หมุนไปมันก็จะหมุนอย่างนี้ บางทีมันก็เสียแค่นั้นแหละแต่วันนี้ทำไม่ได้ มูเสือดำเชื่อ ขึ้นไปฟื้นฟูป่าข้างบนหมดเลยมีภาพถ่ายทางอากาศเสร็จแล้ว ก็เยี่ยงเลยนะเขาเริ่มปลูก การปลูกของชาวบ้านกับการปลูกของกรมป่าไม้มันต่างกัน ชาวบ้านเขาปลูกตามที่รับสั่งไว้ป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่าง คือเขาปลูกตามความต้องการของมนุษย์ มนุษย์ต้องการอะไรจากป่าต้องการ3 อย่างครับ ต้องการไม้เนื้อแข็งสำหรับสร้างบ้านซ่อมไม้ซ่อมต้นไม้ ขึ้นช้าโตช้ากว่าจะได้ใช้ประโยชน์ใช้3 ปีแต่ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้สร้างบ้านทุกปี รอได้ ไม้นี้ต้องมี ไม้ที่สองไม้กิน เดินเข้าไปมันต้องกินได้ ไม่ใช่เมื่อวานนี้ไปหยิบอะไรกำหนึ่งจะโดนติดตารางไปขุดหน่อไม้หน่อหนึ่งเจอ มันเข้าคุกเข้าตารางอันนี้มันไม่ได้มันต้องกิน แล้วต้องมีให้ครบด้วยไม่ใช่กินหน่อไม้ทั้งปี นะมีเครื่องแกงมีอะไรมีไม้ผลมีไม้อะไรต่ออะไรไม้กลุ่มนี้ต้องมีครบผักหญ้าอะไรต่ออะไรนี่มี ไม้สามนี่คืออะไรไม้พลังงาน ส่วนมากคนลืมอะไรเนี่ย เรามีแก๊สใช้แต่เขาไม่มีแก๊สใช้ เพราะฉะนั้นต้องมีไม้พลังงานไม้ต่างกันนะมันต้องโตเร็วเพราะมันเผาทุกวัน ยิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งตัดยิ่งแตกต้องเลือกไม้ดีแต่ละชนิดเลือกให้ดี พอมีไม้ครบงี้ประโยชน์แต่ละอย่างแต่ละอย่างเกิดขึ้นประโยชน์ที่สี่คือมันเป็นป่า วันนี้ก็สร้างแล้ว หมูเสือดำ มองไปข้างบน ปรากฏว่าเป็นป่า40 ปี ทึบเลยแต่ต้องการอะไรเดินเข้าไปได้หมดเลย พอได้ป่าข้างบนได้อะไรข้างล่าง น้ำทั้งปีเลย น้ำใสแนวเลย แล้วน้ำทั้งปีหมายความเพราะปลูกทั้งปี มากน้อยไปตามดีกรีของปีถามว่าปลูกอะไรแล้วแต่ฤดูกาลครับ อาจารย์ น้ำมากผมปลูกฝักเอายอดครับ น้ำน้อยนี่ผมปลูกฝักเอาหัวครับ พอน้ำตอนหน้าแล้งจริงๆนั้นผมก็ปลูกผักเอาฝักอะไรต่ออะไรไม่ปรับสภาพตามโอ้โหสุดยอด เพราะฉะนั้นแล้วเขารักษาป่าเพราะว่าป่าหาย ชีวิตเขาหายไปด้วย แล้วก็บอกท่านครับ อีกฝากหนึ่ง กรมป่าไม้มาปลูกครับอาจารย์ จะให้ผมอยู่ยังไงครับ ป่าไม้ปลูกไง บริเวณนี้700 เมตรใช่ไหม ปลูกป่าสน2 ใบ ชาวบ้านก็บอกจะให้ผมเอาเปลือกต้นสนมาต้มกินเหรอ มันไม่วิถีชีวิตถูกต้องตามวิชาการแต่ไม่ใช่วิถีชีวิต แล้วเสร็จแล้วไงก็ดูแลป่าเขาเองเลย ใครในหมู่บ้านไปตัด ดุนแหลก 2,000 ลงโทษกันเองพอครั้งที่3ห้ามมาอยู่ไล่ออกจากหมู่บ้านเลย
อืม
Social sanction มันยิ่งกว่ากฎหมายอีกนะครับท่าน เพราะมันอยู่ไม่ได้เลยอยู่กับสังคมไม่ได้เลยก็จะไล่หมดผมเอารัฐมนตรีไป3คน ไปดู พวกนี้ก็เป็นรัฐมนตรีแบบไม่รู้เป็นรัฐมนตรีอ่ะ พอขึ้นไปชาว บอกเอาผู้ใหญ่บ้าน บรรยายคุณเสื้อดำ บอกป่าของผม ไอ้ข้าราชการกระทรวงทรัพย์ ผู้ใหญ่ เปลี่ยนใหม่พูดได้ไงป่าของผม ไม่ได้ป่าของหลวง ผมเป็นคนสรุปท่ามกลางชาวบ้านมา บอกขอให้จำฝังหัวไว้เลยนะ รัฐมนตรีทั้งหลายพวกข้าราชการทั้งหลายที่ไหนบอกป่าของผมป่าอยู่
ไม่อยู่
แต่ที่ไหนบอกป่าหลวงไปครับ
อืม
จำสูตรไว้เลยเพราะว่าของเขานี่เขาหวงเขา
อืม
ไล่เขาสวกเขาสวยนั่นแหละตอนหลังถึงได้เปลี่ยนกฎหมายผมด่าเละเลยนะแล้วบอกถ้าเกิดข้างหน้าจะมีการเดินขบวนให้มาตามผมผมจะเป็นหัวหน้าเดินขบวน กรรมการสิทธิ์คอยมาซักถาม